มา
โทรหากันเลย
โทรหาไปเลย
ใช่
ว่าไงพี่ ว่าไงพี่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ใครเหรอคะ
ผมบอยครับ
บอยไหนอ่ะ
บอยโกสิยพงศ์ไม่ใช่ ผู้เล่นครับผมบอย
ไม่เล่นบอยตายด้วยเหรอพี่
บอยไกลเลยโอเค boypakorn ครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีครับพี่บอย
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เสียงรอสายพี่มันเป็นเสียงอะไรนะคะ
ว่าไงพี่
ทำไมไม่เลิกใช้มั่งคะ
อ้าว
น้องน้ำเพชรหมายความว่าทำไมถึงเลือกใช้เสียงรอสาย ที่ใช้อยู่อะค่ะพี่บอย
อ๋อ คือผมสนุกดีเวลาบางทีมีคนโทรเข้ามาเนี่ยครับ คนเขาเข้าใจผิดว่าเป็นเด็กรับจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วคิดจะเปลี่ยนไหมคะคิดจะเปลี่ยนไหมเอ่ย
ไม่เปลี่ยนครับผม
10 ปีคงไม่เปลี่ยนแล้วพี่
ไม่เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
แน่นมั่นคงสุดยอดเลยพี่
ในใช้10 กว่าปีแล้วไม่เปลี่ยนดีกว่า
โอ้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
คือพี่บอยจะบอกว่า คือบอกว่าแม่ผมอะครับ แม่ผมชอบแม่ผมเป็นแฟนคลับน้องน้ำเพชรครับผม
โอ้
อ๋อ
คุณแม่ของพี่บอย
ใช่แม่ผมชอบน้องน้ำเพชรมาก
ขอบคุณค่ะ
นี่
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ใช
อย่างนั้น
่
ครับยินดี
FD ของเราก็ขอขอบคุณพี่บอยนะคะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่สละเวลาครับพี่
ค่ะ